อัปเดตล่าสุดประเด็น iPhone15ProMax ที่ดาจองกับทาง AIS ไว้แล้วดาต้องโดนพ่วงขายอุปกรณ์ 3,500 บาท จึงทำให้ดาเข้าใจผิดค่ะ ว่าเป็นมิจฉาชีพมาในคราบของพนักงาน AIS ดาต้องขออนุญาตชี้แจงนะคะ แล้วก็ถอนคำพูดค่ะ เพราะดาได้รับการสื่อสารอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตขอบคุณผู้บริหาร AIS Call Center นะคะ ขอบคุณคุณสิทธา และรวมไปถึงผู้บริหาร AIS ฝ่าย partner ค่ะโหวันนี้เนี่ยมีทั้งคุณบีนะคะ คุณโอเล่ แล้วก็โหพี่ๆมากันแบบเนืองแน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะมาต้อนรับบริการดูแลตัวดาเนี่ยอย่างดีเลยค่ะ ประเด็นแรกนะคะ อยากขออนุญาตสื่อสารว่าสิ่งที่ทำให้ดาเข้าใจผิดมันเป็นเพราะว่า AIS เนี่ยค่ะเขามีหลายส่วนบริการนะคะ ซึ่งมาจาก AIS Shop จาก AIS โดยตรง กับส่วนที่ 2 คือส่วนของ partner ที่มาจาก AIS Buddy หรือ AIS Television ที่ขายเป็นแฟรนไชส์ค่ะ ดังนั้นในส่วนของแฟรนไชส์เนี่ยก็เลยอาจจะมีบางส่วนนะคะที่อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดกันไปบ้างนะคะ ซึ่งไม่ได้เจอทุกสาขานะคะ แต่ว่าสำหรับในสาขานี้เนี่ยเนื่องจากว่า iPhone15ProMax เนี่ยเป็นของมาใหม่ใช่ไหมคะ และทางเจ้าของแฟรนไชส์อ่ะเขามีนโยบายมาว่าอยากจะให้ขายอุปกรณ์พ่วงไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทางนั้นอ่ะเขาไม่ได้สื่อสารค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะรับอุปกรณ์หรือไม่รับอุปกรณ์ก็ได้ และที่สำคัญคือบัญชีหรือเงินสดเนี่ยเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงไม่ได้เข้าบัญชีพนักงานนะคะ ดังนั้นดาก็รับคำขอโทษแล้วเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหทางพี่ๆผู้บริหารนะคะ ก็เอา gift set มามอบให้ด้วยเนี่ยดารู้สึกแบบขอบพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ที่อำนวยความสะดวกอย่างดี ซึ่งวันนี้นะคะ ดาก็ไปใช้บริการที่ AIS Television นะคะ ซึ่งบริการดีมากยอดเยี่ยมมากสำหรับส่วนตัวดาเองก็ได้ไปใช้บริการมาหลายสาขา และเป็นลูกค้า AIS ประจำมา 5 ปีแล้วนะคะ ดังนั้นขอยืนยันว่าประทับใจในการบริการการแก้ปัญหาของ AIS เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ส่วนประเด็นที่2นะคะที่ดาได้เรียนรู้นะคะคือเรื่องของ การประสานงานนะคะ คือถ้าเกิดเราอะค่ะรีบด่วนตัดสินด้วยเรื่องของอารมณ์นะคะไม่ได้เอาเหตุผลมาพูดคุยกันใช่ไหมคะบรรยากาศในพูดคุยการสื่อสารน่ะมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะดารู้สึกว่าดาอยากจะขอบคุณตัวเองแหละที่เอาสติมาเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการใช้อารมณ์มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ จึงทำให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยบริการดีอย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ส่วนประเด็นที่3อะค่ะ ดาเองก็อยากจะขออนุญาตขอโทษนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยหากดาได้สื่อสารอะไรผิดพลาดไปด้วยความตกใจของดาด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการโดยเฉพาะในช่วงนี้มิจฉาชีพมันมาค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นดาขออนุญาตถอนคำพูดนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้เหมือนเป็นสติแล้วกันนะคะ เป็นเคสกรณีศึกษาตัวอย่างของดาแล้วกันนะคะ ก็ดาเลยได้ข้อคิดอย่างหนึ่งค่ะว่าตาดีตาร้ายใครจะรู้จากการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้หลายๆฝ่ายทุกฝ่ายก็ตกใจกันหมดนะคะ แต่เมื่อทุกอย่างคลี่คลายอารมณ์หายไปเหตุผลบังเกิด ก็เกิดความรักความเข้าใจซึ่งกันและกัน จึงทำให้เหลือแต่พลังงานดีๆ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มให้แก่กันและกันนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะฝากทุกคนนะคะกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนได้ iPhone ใหม่นะคะ ใคร แชร์ไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญดาก็เอาบุญมาฝากนะคะ วันนี้ก็พาครอบครัวมาทำบุญด้วยใส่เสื้อสีขาวเลยทีเดียว แล้วเจอคลิปใหม่นะคะ ที่ดาจะส่งพลังบวกผ่าน iPhone 15 Pro Max สีขาวเครื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย